สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮามาอัปเดต เบิ่งต้นไม้ฮวงหัวลี่ ปลูกเพื่อการส่งออก 8 ปีถึง 10 ปี ไม่เกิน 15 ปีส่งออกนะคะ เฮามาเบิ่งค่ะพี่น้อง ไม้เฮา ฝนตกถูกใหม่ๆ เขียวชอุ่มค่ะพี่น้อง ต้นใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาค่ะ ต้นใหญ่ค่ะพี่น้อง ต้นนี้ 3 ปีแล้วค่ะพี่น้อง เขาเริ่มเข้าแก่นแล้วค่ะพี่น้อง ไม้เฮา สายพันธุ์ของเฮา 3 ปีถึง 4 ปีเข้าแก่นค่ะพี่น้อง สำหรับเฮามาตอบสำหรับคนที่เพิ่นเข้ามาชมเบิ่งไลฟ์สดไลฟ์ของเฮาเนาะค่ะ ว่าเฮาไปหาตั๋วผู้เฒ่า ว่าไม้เฮา 30 ปีถึงจะเข้าแก่น มันบ่แม่นค่ะ เพราะว่าไม้เฮาสายพันธุ์ค่ะ สายพันธุ์ 3 ปีถึง 4 ปีเข้าแก่น เข้าแก่นทุกต้นค่ะ ขอให้ไม้เฮาถึงกำหนดเข้าแก่น เพราะว่าฉันก็ไปเบิ่งมาแล้วค่ะพี่น้อง ฉันไปศึกษามาเบิดแล้วค่ะ ไม้เพิ่นปลูกแถวศรีสะเกษเนาะค่ะ เพิ่นปลูกไว้เข้าแก่นหมดแล้วค่ะ เฉพาะเจ้าคนมักปลูกเนาะค่ะ เพิ่นจะปลูกก่อนเฮา ก่อนเฮาสิไปเบิ่งเพิ่น เพิ่นปลูกไว้ 4 ปี 3 ปี 4 ปีเนี่ยเข้าแก่น เพราะว่าบริษัทเพิ่นพาไปเจาะแก่น เข้าแก่นค่ะ เฮาถึงยอมรับว่าสายพันธุ์ของเพิ่น มันเป็นที่สายพันธุ์ค่ะ สายพันธุ์ 3 ปีถึง 4 ปีเข้าแก่น เข้าแก่นจริงค่ะพี่น้อง เพราะว่าคือเฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแหละค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เฮาก็เบิ่งสายพันธุ์ว่างัวตัวใดน้อยตัวใดใหญ่ ตัวใดสายพันธุ์ดี สายพันธุ์บ่ดีเนาะค่ะ เฮาเฮ็ดหยังก็ซ่างค่ะ เฮาเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำ เฮาก็ต้องเลือกสายพันธุ์ค่ะ ถ้าบ่เลือก เจ้าสิได้สายพันธุ์ เจ้าสิได้ตามเฮาลงทุนไปบ่ค่ะพี่น้อง บ่ได้เด้ค่ะ ต้องศึกษาเอาค่ะ ทุกอย่างเฮาก็ต้องมีสายพันธุ์ของเฮา เฮาถึงกล้าเฮ็ดกล้าทำกล้าปลูกเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้คือในสวนเด้อค่ะพี่น้อง เฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เฮาก็ต้องดูสายพันธุ์ว่าสายพันธุ์นี้มันใหญ่บ่ สายพันธุ์ ทางสั้นเพิ่นสิมีใบออกมารับรองว่าสายพันธุ์ติค่ะ เฮาก็ต้องศึกษาเอานำค่ะ อันนี้เฮาก็ไปเบิ่งสายพันธุ์เพิ่นว่าเนี่ย ไม้เพิ่นนี่ 3 ปีถึง 4 ปีนี่เข้าแก่นจริงๆ ไปเจาะเบิ่งแล้วค่ะ ดิฉันถึงได้ตัดสินใจเอามาปลูกค่ะ ก็ได้เชื่อว่าไม้เฮานี่มันมีราคาแพง แพงจั่งใด เพราะว่าไม้เฮานี่ ประเทศจีนเพิ่นต้องการค่ะ เพราะว่ามันมีลายสวยค่ะพี่น้อง มันมีลายปีของมัน 1 ปีหนึ่งลาย 1 ปีหนึ่งวง 2 ปีสองวง สาม ตามวงค่ะ 8 ปีกับแปดวงค่ะพี่น้อง แต่เฮาจะส่งไม้เฮา 10 ปี ไม่เกิน 15 ปีค่ะพี่น้อง เพราะว่าไม้บ้านเฮานี่ มันก็บ่ได้ใหญ่ เพราะว่ามันเป็นดินทรายเนาะค่ะ มันก็จะใหญ่ช้ากว่าบ้านแถวเพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่าบ้านเฮามันเป็นดินทราย มันก็ต้อง 10 ปี ไม่เกิน 15 ปี เฮาจะส่งออกค่ะพี่น้อง อันนี้ก็กำลังงามนะคะพี่น้อง ไม้เฮา ไม้หัวลี่ ปลูกเพื่อการส่งออก สายพันธุ์ 3 ปีถึง 4 ปีเข้าแก่นจริงค่ะพี่น้อง เฮาก็บ่อยากปล่อยสวนเฮาไว้ซื่อๆ เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับคนมักปลูกกะสอบถามเฮาก็ได้ค่ะพี่น้อง ศึกษาเอา เพราะว่าอีก 8 ปี ถ้าเฮาบ่ปลูกก็บ่มีหยังแล้วค่ะพี่น้อง ให้ลูกให้หลาน ถึงว่าไม้เฮากว่าจะได้ขาย 8 ปีถึง 10 ปี แม้นว่าเฮาบ่ได้อยู่แล้ว ก็ยังมีลูกมีหลานเฮาก็ยังจะได้ขายค่ะพี่น้อง เกิดว่าเฮาบ่เฮ็ดหยังไว้ ลูกหลานเฮาล่ะค่ะพี่น้อง เฮาเฮ็ดเพื่อลูกเพื่อหลานค่ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดเพื่อเจ้าของดอกค่ะ คันเจ้าของมันบ่ทันได้ไปไสกะ อันนั้นก็คือบุญของเฮาสิได้ใช้เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเป็นส่วนดีว่าเถอะ ถ้าเฮาได้ใช้อยู่ ได้ใช้กับลูกกับหลานเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็มีความสุขค่ะ ดิฉันมักปลูกค่ะพี่น้อง ที่เพิ่นเข้ามาชมว่าเฮาไปหาตั๋วผู้เฒ่า ว่าไม้ 3 ปีเข้าแก่น เพิ่นว่าไม้เฮานี่ 30 ปียังสิเข้าแก่น ไปหาตั๋วผู้เฒ่าจั่งซั้นจั่งซี้ ถ้าคุณบ่ชอบก็บ่เป็นหยังค่ะ ก็เลื่อนผ่านได้เลยค่ะ แต่ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะ คือว่าไม้เฮานี่สายพันธุ์ค่ะ คุณต้องดูที่สายพันธุ์เด้อค่ะเด้อ สายพันธุ์ 3 ปีถึง 4 ปีนี่เข้าแก่นทุกต้น ขอให้ไม้เฮาได้ถึง มันจะเริ่มเข้าแก่นของมันอัตโนมัติค่ะ เพราะว่าไม้เฮามันดูที่สายพันธุ์ค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักปลูกกะศึกษาเอาเด้อค่ะพี่น้อง เฮาก็บ่ได้บังคับให้ผู้ใดมาปลูกนำดอกค่ะ ถ้าบ่สนใจเฮากะ มีของดีเฮาก็อยากบอกให้พี่ให้น้องไปซั่นล่ะค่ะพี่น้อง สวนฉันหน่อยๆ ฉันก็ปลูกเต็มหมดแล้วค่ะพี่น้อง บ่ให้คนตั๋วได้ค่ะพี่น้อง สิไปให้เขาตั๋วเฮ็ดหยัง เฮาใหญ่พอแฮงแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็ไปศึกษาเอาซั่นตั๋วค่ะ ถ้าเฮาบ่ศึกษาเฮาสิฮู้บ่ค่ะ ศึกษาแล้วดิฉันจังลงมือปลูกนะคะ นี่8 ปี ถึง10 ปีนี่ฉัน ปลูก150กว่าต้นนี่ฉันก็ จะมีเงิน ใส่ในอนาคตต่อไปเลยค่ะพี่น้องเฒ่ามาเจ้าเฮ็ดหยังบ่ได้สิไปหาใส่ค่ะพี่น้องเฮาก็ปลูกไม้ปลูกไหลไว้นี่ล่ะหนึ่งก็ได้ทั้งอากาศได้ทั้งออกซิเจนเนาะค่ะพี่น้อง ได้ซุอย่าง ปลูกไม้บ่เสียหลายค่ะพี่น้อง มีแต่ได้ความร่มรื่น มีความสุขกับต้นไม้ค่ะพี่น้องข้างล่างเฮาก็ปลูกพริกปลูกบักเขือกินปลูกบักนาวเห็นบ่ค่ะ เฮาปลูกซุอย่างค่ะพี่น้อง เฮาต้องกินต้องใช้ ปากท้องก็ต้องกินบ่แม่นปลูกไม้ก็สิปลูกแต่ไม้ค่ะเฮาปลูกพริกปลูกบักเขือกินโลดค่ะพี่น้องพุ่น งาม ร่มรื่นพร้อมค่ะพี่น้องเบิ่งเทิงๆ อยากปลูกก็สนใจก็ทักมาได้เลยค่ะพี่น้อง ไม้ฮวงหัวลี่เฮาปลูกเพื่อการส่งออก สายพันธุ์3 ปีถึง4 ปีเข้าแก่นเข้าแก่นจริงค่ะพี่น้อง ปลูก8 ปีถึง10 ปีขุดขายแก่นเลยค่ะพี่น้อง เฮาปลูกบักพริกบักเขือไว้เด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะ ปลูกไว้โลดค่ะพี่น้องเอ้ยนี่ พริกเฮาก็งามเอเล่อยู่พริกขาวเฮาค่ะพี่น้อง ต้นไม้เฮาก็ใหญ่ค่ะใหญ่ทุกมื้อค่ะพี่น้อง ไม้ฮวงหัวลี่ปลูกเพื่อการส่งออกเฮามาอัปเดตในเบิ่งนะคะ ว่าไม้เฮา โตวันโตคืนค่ะพี่น้อง เฮาก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะค่ะ ส่วนผู้ใด ชอบปลูกก็ อยากสอบถามก็ทักมาได้ค่ะพี่น้อง บ่ได้บังคับให้ผู้ใดมาปลูกนำ <laughs> แต่ว่ามีสิ่งดีๆก็อยากจะบอกแนะนำกัน เกิดว่า10 ปี8 ปี10 ปีถ้าเจ้าบ่ปลูกไม้ที่เจ้าก็ว่างอยู่ซื่อล่ะค่ะพี่น้อง นี่ก็ใหญ่ค่ะ ใหญ่มื้อใหญ่เว็นค่ะพี่น้อง ข้างล่างเฮาก็ปลูกพริกปลูกเขียวไว้ค่ะพี่น้อง ปลูกไว้แต่อยู่แต่กินแล้วปากท้องเฮายังกิน ซุมื้อเนาะค่ะ กล้วยอ้อยสวยปีเฮาปลูกไว้โลดค่ะพี่น้อง บ่เสียหลายปลูกต้นไม้ค่ะพี่น้อง บ่มีผู้ใดไปต้มผู้ใดไปตั๋วผู้ใดดอกค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ถ้าเฮาบ่ปลูกเฮาก็แค่ผ่านค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาอยากปลูกก็บ่ว่ากันค่ะ อยากจะฮู้ก็มาศึกษาเอาก็ได้ค่ะ แวะมาชมก็ได้ค่ะ อยู่อำเภอประทายค่ะ อยู่ติดถนนค่ะ ติดถนนใหญ่ค่ะพี่น้อง อยู่บ้านโนนสูง อำเภอประทายเด้อค่ะพี่น้อง ตำบลนางลำ อำเภอประทาย นครราชสีมาเด้อค่ะพี่น้อง แวะเข้ามาชมได้ค่ะ เพราะว่าฉันบ่ได้ปลูกพร้อมกันหมดเด้อค่ะ ฉันปลูกแบบ ปลูกไปเรื่อยๆค่ะ เพราะเฮาก็บ่มีทุนจะลงเทื่อเดียวเป็นร้อยเลยค่ะ เฮาก็ซื้อเทื่อละ 20 ต้น 30 ต้นค่ะพี่น้อง หนึ่งเฮามักปลูกเนาะค่ะ เฮาบ่อยากให้สวนเฮาว่างนะคะพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ ก็ฝากไว้แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ 0636268845 เด้อค่ะพี่น้อง ไม้ฮวงหัวลี่ปลูกเพื่อการส่งออก สายพันธุ์ 3 ปีถึง 4 ปีเข้าแก่น เข้าแก่นอีหลีค่ะพี่น้อง ถ้าว่า 30 ปีบ่แม่นค่ะ อันนั้นคือสายพันธุ์ของเพิ่นอีกต่างหาก ของเฮามันไม้ฮวงหัวลี่ 3 ปีถึง 4 ปีเข้าแก่น ต้องศึกษาสายพันธุ์นำเด้อค่ะพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ